สวัสดีครับ สวัสดีครับนะวันนี้เรามีพระเครื่องนะครับนะครับเป็นงานเลี่ยมกรอบสำเร็จนะฮะมาเลี่ยมกรอบกันน้ำให้พี่น้องกันครับได้รับชมกันนะฮะวันนี้มีมากมายครับเกือบสามสิบรายการนะครับนะเดี๋ยวเรามาแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะฮะราคาเหมือนเดิมพี่ชายนะราคาพระเหมือนเดิมนะครับบางองค์ก็อาจโปรโมชั่นพิเศษให้บ้างนะครับนะฮะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้กันเลยนะครับนะไม่ต้องรอพี่นะครับนะพี่ปิดได้ปุ๊บผมส่งให้ทันทีเลยนะครับนะเดี๋ยวมารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายนะครับการันตีพระแท้ตลอดชีพนะครับ อี พี นี้เป็นการันตีพระแท้ตลอดชีพนะครับเป็นของพระหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับนะออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับล้วนแล้วออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะฮะนี่ฮะเป็นวัดเก่าหลวงปู่นะครับนะวัดนี้บอกเลยว่านะฮะใครผ่านไปผ่านมาครับแวะเข้าไปได้นะครับนะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนี่ฮะวัดสังกัดเก่าหลวงปู่ครับอยู่ตรงข้ามกับสวนสงฆ์เลยพี่นะฮะอยู่ตรงข้ามสวนสงฆ์ของหลวงปู่เลยนะครับนั่นที่หลวงปู่จะนั่นที่ปู่ไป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 มาไปมานี่ฮะนี่ฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งเลยนะครับพี่ชายครับวันนี้นะครับนะรายการที่หนึ่งครับมาเป็นพญาครุฑมหารวยพี่มาเป็นพญาครุฑมหาเศรษฐีมหารวยพี่รุ่นกินบ่อเซียงนะครับนะกินบ่อเซียงนะครับนะแปลว่านะฮะมีกินไม่มีหมดนะฮะไม่มีอดนะครับนี่ครับรุ่นนี้เลยนะครับมีกินไม่มีอดนะครับนะมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปตลอดชาตินะครับนะรุ่นนี้พี่นะครับพญาครุฑพี่นะครับมาดูเลข code number กันพี่ชายเลข code number องค์นี้พี่ หมายเลขอะไรเอ่ย หนึ่งสามสามพี่เลข code number เจ็ดสามสามอ๋อเจ็ดสามสามนะพี่รายการนี้เป็นรายการผิวลุ้งนะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นการผิวลุ้งนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้ครับนั้นผมขอนะฮะจากปกตินะครับนะพญาครุฑองค์นี้ก็ห้าร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมขอแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับขอแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะพญาครุฑนะครับนะฮะขอแบ่งปันพี่น้องห้าร้อยห้าสิบบาทครับนะเอาไปใช้กันได้เลยนะครับเอาไปใช้กันได้เลยพี่น้องนะครับนี่ฮะ องค์นี้เลยนะครับนะนี่ฮะ นี่ฮะห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะครับ ผมปรับไฟไปหนึ่งพี่นะฮะ มาลุยกันต่อครับรายการต่อไปครับนะองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะแบ่งปันกันนะครับมาลุยกันต่อครับส่วนรายการนี้ครับเป็นเนื้อนวะนะพี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับนะเป็นเนื้อนวะค่าเบ้านะพี่จ๋านี่ฮะเป็นเนื้อนวะค่าเบ้าพี่คมๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะคมๆสวยๆกันเลยนะครับนะสำหรับรายการนี้นะฮะ เนี่ยมาดูเลข code number กันครับนะเลข code number นะพี่ หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งครับเลข code number หนึ่งหกสามหนึ่งหกสาม หนึ่งหกสามหนึ่งอ๋อหนึ่งหกสามหนึ่งนะครับหนึ่งหกสามหนึ่งพี่รายการนี้ครับเป็นเนื้อนวะคาบเบ้านะครับ นี่ฮะความคลาสสิกความสวยพี่นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องดูถึงตาถึงแน่นอนนะฮะดูชอบดูถูกใจแน่นอนนะครับนะนี่ฮะ นะฮะ นะฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะจากปกตินะฮะแบ่งกันราคานี้อยู่แล้วพี่นะจากปกตินะครับถ้าไม่เลี่ยมก็ราคานี้อยู่พี่นะฮะราคาห้าร้อยแล้วพี่ถ้าไม่เลี่ยมนะครับนี่ฮะ มาดูกันต่อวิชากันจะไปครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ชายนะฮะรายการที่สามเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาพี่เนื้ออัลปาก้าลงยามาดูเลข code number กันนะครับนะ เลข code number หนึ่งสี่สองพี่เลข code number หนึ่งสี่สองครับรายการนี้พี่นะฮะสวยๆกันเลยนะครับรายการนี้จะสวยกันเลยนะพี่ชายนะฮะ นี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ผมแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทนะครับเอาไปพร้อมใช้กันได้เลยนะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับคาบเบ้าพี่เนื้อนวะคาบเบ้านะครับราคานี้ผมแบ่งปันพี่น้องไปที่ห้าร้อยบาทนะครับราคานี้ผมแบ่งปันพี่น้องไปที่ห้าร้อยบาทนะครับจากปกติพี่นะเรียบกรอบด้วยผมขอคิดอีกเพียงแค่ห้าสิบบาทนะครับนะรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่นวะคาเบ้าพี่รายการนี้ อี พี พิเศษนะครับนวะคาเบ้าพี่รายการนี้จัดไปพี่รายการที่สี่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับมาลุยกันต่อวิชารายการที่ห้าครับเป็นเนื้อผิวรุ้งเหมือนเดิมพี่เป็นเนื้อผิวรุ้งพี่งานเป็นงานหล่อจิวเวลรี่นะพี่นะฮะความคมความสวยจะชัดเจนมากนะฮะนี่พี่ พี่ดูความคมนี่ขนาดส่องผ่านนี่ฮะขนาดส่องผ่านอ่าตัวตัวกระจกเลนนะฮะ นี่ฮะกระจกเลนที่เลี่ยมนะพี่นี่ฮะ นี่พี่ดูโอ้โหพี่ดูความคมนี่นะพี่ดูความคมนะฮะ นี่ครับผมแนะนำรุ่นนี้ครับนะเป็นของหลวงปู่มหาศิลาพี่ยังไงอนาคตดีแน่นอนนะครับนี่ฮะ นะฮะที่พุทธาภิเษกไม่ใช่หลวงปู่มหาศิลาองค์เดียวด้วยนะประเด็นนี้นะครับมีทั้งพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงหลวงปู่สุริยันนะครับพระอาจารย์สุริยันนี่ฮะ มาดูเลขโค้ดกันดีกว่าพี่เลขโค้ดห้าเจ็ดหกนะพี่เลขโค้ดห้าเจ็ดหกพี่ดูความคมความสวยพี่หน้านี่ดูพี่หน้าพญาครุฑ นี่ครับพี่ดูความคมความเมตตานะครับนี่ฮะ รายการนี้พี่นะแบ่งปันราคาเดิมพี่นะรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองพี่ชายนะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปครับรายการที่หกครับ รายการที่หกครับมาเป็นเนื้อมหาชนวนหรือเปล่าพี่ นะฮะขออนุญาตส่องนิดหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจ อ๋อนวะเหมือนเดิมพี่เลขคนเบอร์หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกอะไรพี่นึงนะ หนึ่งห้าหกเก้านะครับเลขคนเบอร์หนึ่งห้าหกเก้าครับเป็นนวะค่าเบ้าพี่ นะฮะนวะค่าเบ้าพี่ชายนี่ฮะ สวยๆนะพี่นะสวยๆครับรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบเหมือนเดิมพี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับนะฮะราคาแบ่งปันนะครับพี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะ รายการที่เจ็ดครับมาดูกันพี่นะครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อนวะนะพี่ เป็นเนื้อนวะเลข code number มาดูกันพี่ เลข code number เจ็ดสองโอ้โหพี่ โคตรท่วมนะครับเลข code number เจ็ดสองนะครับเนื้อนวะลงยานะพี่จ๋าเนื้อนวะลงยานะพี่จ๋านะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่หกร้อยบาท รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่หกร้อยบาทพร้อมหรือยังพี่นวะลงยาขาวดำพี่นวะลงยาขาวดำพี่รายการที่เจ็ดนะครับ มาดูกันต่อวิชารายการที่แปดครับรายการที่แปดนะครับเป็นพระกิ่งนะครับรายการนี้เป็นรายการสนิมเขียวเนี่ยรายการนี้เป็นรายการสนิมเขียวนะครับนี่ มีกระดิ่งนะครับนะมีพระกิ่งนะครับนะเวลาเอาไปใช้พี่ก่อนออกจากบ้านก่อนออกไปทำงานนะพี่นะเขย่าหน่อยพี่นะเขย่าแล้วอ่าอ่าภาวนาพี่นะขอขอว่านะวันนี้จะไปทำอะไรนะฮะลองลองลองดูนะฮะนี่ฮะ นะฮะพระกิ่งนะครับแบ่งปันที่น้องที่ อ่าปกติจองไว้สามเก้าพี่ขอห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับพี่นะรายการที่แปดนะครับ มาดูกันต่อวิชารายการที่เก้าครับรายการนี้นะครับนะหน้าสวยๆคมๆพี่นะครับรายการนี้นะฮะ นี่ครับ รายการนี้ครับน่าจะเป็นเนื้อ อ่าทองระฆังซาตินนี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสี่สี่ครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสี่สี่ครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับนะรายการที่เก้าครับ มาลุยกันต่อวิชารายการที่สิบครับรายการสิบเป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้าเป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หกนะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หกพี่รายการนี้แบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับ นะฮะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทครับนะรายการนี้นะครับรายการที่สิบนะฮะ มาลุยกันต่อครับเป็นชายรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำครับเลขโค้ดเบอร์เก้าสามหกครับเลขโค้ดเบอร์เก้าสามหกพี่นะฮะเนื้อรมดำพี่เนี่ย รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเป็นเนื้อทองระฆังพี่เป็นเนื้อทองระฆังสีทองทองสวยๆแบบนี้เนื้อทองระฆังสีทองทองสวยๆแบบนี้ดุจดามดังทองคำครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สองสามเจ็ดเลขโค้ดเบอร์สองสามเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเหมือนเคยครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ อ่าห้าร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับนะพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับนะ รายการที่สิบสองนะครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามเป็นเนื้อทองแดงซาตินพี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดเก้าเลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดเก้านะครับนะรายนี้รายการที่ สิบสามครับนี่ฮะ นี่ฮะห้าร้อยบาทนะครับต่อมากันที่สิบสี่ครับสิบสี่เป็นจี้กงนะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่เลขค้นเบอร์อยู่นี้นะนี่ฮะเจ็ดสามหรือเปล่าพี่นี่ฮะเนื้อทองแดงโบราณครับเป็นหน้าเสมือนหลวงปู่นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องสี่ร้อยห้าสิบบาทรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับงานเลี่ยมสมัยใหม่พี่เลี่ยมพายเงินนะครับรายการนี้รายการที่สิบสี่พี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับต่อมารายการที่สิบห้าครับนะรายการที่สิบห้าครับมันเป็นรายการนี้พี่ชายเป็นเนื้อทองแดงออกผิวรุ้งเหมือนกันพี่เป็นเนื้อทองแดงออกผิวรุ้งเหมือนกันพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันไปสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบห้านะฮะมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่สิบหกครับรายการที่หกเป็นเนื้อกระไหลเงินนะเป็นเนื้อกระไหลเงินเงาๆพี่นะฮะรายการนี้แบ่งปันเหมือนเช่นเคยพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่ชอบถูกใจตรงไหนติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนะ นี่ฮะ ลุยกันต่อพี่ชายนะมาลุยกันต่อรายการนี้กันเลยครับนะ รายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญนี่ฮะรุ่นนี้เลยเศรษฐีพันล้านนะพี่จ๋านะฮะนี่ครับด้านหลังชัดเจนพี่ออกวัดโพธิ์ศรีอาจครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาท นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะ นะครับ นะครับใครยังไม่มีนะต้องต้องมีเช่าไว้เลยพี่รุ่นนี้รุ่นแรกๆเลยที่ออกวัดนะครับนี่ครับรายการนี้สวยมากครับซีนเดิมผมก็มีนะครับซีนเดิมผมก็มีนะเอาจะเอาให้สักครู่นะฮะ นี่ครับซีนเดิมนะฮะผมยังไม่ได้แกะเลยพี่นี่ฮะอันนี้ซีนเดิมนะครับนะเป็นรายการนี่นะครับเป็นลุ้นเลขเป็นลุ้นลงยาเองนะพี่รายการนี้นะฮะนะรายการลุ้นนะฮะแบ่งปันที่สองร้อยบาทเองนะครับนะฮะแต่มีค่าส่งห้าสิบนะพี่นะสองร้อยห้าสิบเหรอพี่แต่องค์ที่สอง สองร้อยบาทนะครับนะมีจำนวนจำกัดนะพี่นะมีจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจทักมาได้หรือใครเอาเลี่ยมกรอบสามร้อยห้าสิบบาท นะฮะเลี่ยมกรอบสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆครับพี่เลขคนเบอร์นี่นะนี่ฮะเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่พี่องค์นี้นะครับนะสวยๆพี่นะรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อพี่ชายรายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะรายการที่แปดเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งด้านหลังสวยๆคมๆเลยพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบนะครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสองสองหกครับเลขคนเบอร์หนึ่งสองสองหกพี่รายการนี้สวยคมชัดเจนนะฮะตัวอักษรเนียนกิ๊บนะครับนะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่เลี่ยมพร้อมใช้มีกล่องทุกรายการนะครับพี่จ๋ามีกล่องทุกรายการนะครับนะ รายการที่สิบเก้านะฮะมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบนะครับนะนี่ฮะเป็นพระพุทธชินราชครับตอนนี้เหลือองค์เดียวแล้วนะครับนะเนื้อรมดำพี่เลขคนเบอร์สี่หนึ่งนะฮะเลขคนเบอร์สี่หนึ่งพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่ยี่สิบครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับนะเป็นพระสมเด็จนะฮะหน้าทรงไก่ของหลวงพ่อเงินนะครับแต่รายการนี้ครับหลวงปู่มหาศิลาร่วมพุทธาภิเษกให้ด้วยนะฮะหลวงปู่มหาศิลาร่วมพุทธาภิเษกให้ด้วยรายการนี้ครับหน้าอกเป็นแผ่นทองคำนะฮะข้อมือกำไลข้อมือเป็นแผ่นทองคำนะครับนะฮะติดตะกรุดทองนะฮะตรงนี้ไม่ใช่ทองนะพี่ตรงนี้ไม่ใช่ตะกรุดทองทองคำนะแต่ทองคำเฉพาะช่วงหน้าอกนะครับรายการนี้ผมแบ่งปันพี่น้องพิเศษครับเลขคนเบอร์หกสองแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่แบ่งปันพี่น้องเพียงห้าร้อยบาทครับนะย้ำว่าทองคำนะครับนะหน้าอกนะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายนี่ฮะมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองนะครับเป็นรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อนี่ฮะเหมือนเสือเลยนะครับเลขคนเบอร์แปดหกพี่ชายรายการนี้ผมแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะฮะแบ่งปันพี่น้องแค่สามร้อยบาทเอาไปใช้กันได้เลยนะครับรายการนี้นะพี่นะรายการยี่สิบสองครับมาลุยกันต่อครับรายการยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามนะครับเอาไปสามร้อยพี่นะฮะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการนี้เป็นงานลงยานะครับนะผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่ขอสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะลงยาม่วงด้วยนะครับนะ เป็นสามต่อมาเป็นรายการยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่ครับเป็นลงยาแดงลงยาไก่พม่านี่ฮะเลขค้นเบอร์สามศูนย์เลขค้นเบอร์สามศูนย์พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าใครยกคู่นะครับผมขอห้าร้อยปิดให้เลยนายกคู่ผมขอห้าร้อยปิดให้เลยครับนะพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการนี้ฮะรายการที่ยี่สิบห้าครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระผงปิดตานะครับนะเป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับรายการยี่สิบห้านี่ฮะคมๆอย่างนี้พี่นะคมๆนิ้วครบนะฮะนี่ฮะชัดเจนปิดแผ่นทองพี่นะฮะปิดแผ่นทองคำชัดเจนตัวหนังสือตัวอักษรอักษรนี่คมชัดนะครับคมชัดสบายใจได้นะครับรายการนี้ครับเป็นพระผงปิดตาจัมโบ้หนึ่งรุ่นแรกของวัดนะฮะยังไงก็ไปแน่ยังไงก็ไปดีแน่นะฮะรายการนี้ผมบอกเลยว่าท่วมเลขคนเบอร์หนึ่งสองหนึ่งหามเงินหามทองพี่รายการนี้เปิดเป็นปานพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการยี่สิบห้านะฮะ มาดูต่อครับรายการยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกเป็นพระผงขาวสมเด็จติดแผ่นทองนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการยี่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณติดแผ่นทองพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสามห้าเลขคนเบอร์หนึ่งสามสี่นะครับนั่นหนึ่งสามสี่นะครับพี่ดูหน้าความสวยความคมพี่นะฮะสวยทะลุกรอบเลยนะฮะด้านหลังเหมือนโรยผงมันสารมากนะฮะรายการนี้พี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมาลุ้นกันต่อพี่ชายครับรายการยี่สิบแปดนะครับรายการยี่สิบแปดเป็นพระอิฐนะฮะเป็นเนื้ออิฐโรยลงรักครับเนื้ออิฐลงรักพี่ปิดแผ่นทองสวยๆนะครับรายการนี้พี่นานนูนๆสวยๆเลยครับเลขคนอะไรพี่จะไปส่องดูนะครับรายการนี้ไปลุ้นพี่นะอ่าต้องไปส่องอีกทีนึงกันนะฮะให้ลุ้นพี่รายการนี้จะแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมนะครับนะรายการนี้รายการยี่สิบแปดครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับมาลุยกันต่อแบบผงนะครับนะรายการที่นะฮะรายการนี้รายการที่ไหนผมนับสักครู่นะครับ ยี่สิบเก้าพี่รายการยี่สิบเก้าปิดแผ่นทองเล็กนะครับปิดแผ่นทองเล็กเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่นะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่นะครับด้านหลังสวยๆพี่เนื้ออิฐนะฮะเนื้ออิฐลงรักติดแผ่นทองเล็กนะครับรายการที่แบ่งปันพี่น้องให้สี่ร้อยบาทนะฮะแบ่งปันพี่น้องให้สี่ร้อยบาทแล้วกันนะฮะพิเศษให้ ความจริงก็สี่ร้อยห้าสิบนะผมพูดผิดนะฮะแต่ไม่เป็นไรพี่ตามเลยเลยตามเลยไม่เป็นไรขาดทุนบ้างนะฮะแบ่งพี่น้องบ้างนะครับนี่ฮะ ต่อมาการที่สามสิบครับรายการที่สามสิบมาเป็นรุ่นนี้บ้างพี่เป็นพระพรหมสีหน้าครับเป็นรายการเนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่นะฮะพระพรหมนะฮะรายการนี้เป็นเลขค้นเบอร์สองสองสองหนึ่งโอ้โห เกือบตองนะจ้าพี่จ๋าเกือบตองนะจ้านี่ฮะ เกือบตองนะครับในรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับปิดกันเข้าไปได้รายการที่สามสิบนะครับ มาลุยกันต่อพิชารายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการสามสิบเอ็ดครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนาติดอ่าหน้ากากชุดทองพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดศูนย์แปดรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับมาลุยกันต่อพิชายครับรายการที่สามสิบสองครับนะฮะรายการที่สามสิบสองครับแบ่งเอ้ยเป็นไงพี่ถ่ายสามสอง สามสองครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่ก็โหยผิวเหมือนแบงทับเลยพี่จ๋าผิวเหมือนแบงทับเลยครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่แบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่สี่ร้อยบาทเอาไปใช้พี่สี่ร้อยบาทเอาไปใช้เลยพี่จ๋านี่ฮะเอาไปพี่นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับรายการที่ สามสิบสามครับรายการที่สามสิบสามเป็นเนื้อชนวนพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทเลขคนเบอร์สองศูนย์แปดสองพี่เลขคนเบอร์สองศูนย์แปดสองพี่สี่ร้อยบาทเอาไปพี่นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่ครับรายการที่สามสิบสี่ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งหน้ากากเงินพี่เนื้อทองแดงผิวรุ้งหน้ากากเงินพี่โอ้โหร้อนแรงจริงๆเลขคนเบอร์สองสามห้าสามพี่เลขคนเบอร์สองสามห้าสามพี่แบ่งปันพี่น้องเบาพี่เอาไปพี่รายการนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ มาลุยกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับมาลุยกันต่อรายการที่สามสิบห้ารายการที่สามสิบห้าเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับเลขคนเบอร์สองศูนย์หกเจ็ดเลขคนเบอร์สองศูนย์หกเจ็ดพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องกันไปที่สี่ร้อยบาทครับนะรายการที่สามสิบห้าครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบถูกใจกันไหนอุดหนุนน้องเข้ามาได้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปยังไง อี พี นี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณที่อุดหนุนน้องนะครับขอบคุณมากนะครับ